ฝึกมองถ้าเกิดเด็กบางคนมันจะมองตามไม่ได้ บางคน ตามไม่ไป
กินหนูไปกินก่อนเลยลูกไปกิน ไม่ต้องห่วงนะเพราะมีแม่กับพ่อดูแล
อืมอืม จะไปหา
แม่กินนี่ให้ง่วงนอน
ไหวไหมเลยไหวไหม ไหวไหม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  ไม่ไหวโอ้จะไปจะได้แล้วเว้ยจะได้แล้ว โอ้คืบแล้วเว้ย
มันคืบได้นิดนึง
เออ
แต่คานจริงจังก็ไม่ได้หรอก
ยัง
ยังก็อายุเขายังไม่ได้
นี่เพิ่งจะ 5 เดือนโอ้โห5 เดือนนี่ก็เก่งจัดแล้วนี่
มันก็ดึกดึกนิดหน่อย
เออก็มาได้อะผมไม่ได้ โอ้ มาให้ได้นะใจคนนะ
ใจใจ
อืม
ใจจะไปเอาปลา
ตัวมันไปไกล ตัวไม่ไป
ใจใจจะไปเอาปลามือไว้
ใจจะไปให้ได้ <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วล่ะ ไหวไหวมาถึงแล้วไหม ค่อยๆมาทีละหน่อยละหน่อย อืม มาเอาของนะ
ถ้าเขาผอมกว่านี้หน่อยนะเขาอ้วน
ไม่ไหวแล้วเลยลูก ไหวเปล่า ไม่ไหว
ข้าวมันเหลือเต็มหม้อเลยไม่ไหวแล้ว
แล้วแม่ก็ไม่ได้ดูให้หรอก
กินข้าวคลุกกะปิซะเดี๋ยวมันจะเสีย
ข้าวเต็มหม้อเลย
เดี๋ยวข้าวหมูไปเข้าตู้ไว้ก่อนให้แม่ทีหลังเดี๋ยวจะกินอะไรเงี้ย
ใช่ข้าวหมูไว้ที่หลัง กินวันนี้ไม่ทัน
กินข้าวคลุกกะปิก่อนนะ
ตะวันค่ะหมูอันนี้ไม่กินแล้วที่อะไรเรากลับมา แล้วหนูเก็บมาแล้วหรือยังอ๋อต้มมะระลูก
ไหวไหมลูก ไหวไหม
ต้มมะระ
ไม่ไหว ไม่ไหว
เครื่องไว้เครื่องเดี๋ยว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว นี่ไม่ไหว ไม่ไหวเดี๋ยวตาช่วยตาช่วยปูช่วยปูช่วยเดี๋ยวปูช่วย ไหวไหม ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวไม่ไหวไปกินได้เดี๋ยวปูเอาเอง อืม ปูช่วย